ของกับป้าจั่นมาให้แม่เร็วเร็วไปเอาของกับป้าจั่นมาให้แม่ เอาไปหยิบสินั่นไงไปเอามากับป้าจั่นนั่นไงไปหาพี่ป้าจั่นมาป้าจั่นรับ ของหนูหรือเปล่านั่นน่ะ พี่โลส่งอะไรมาให้อีกแล้วไหนดูดิแม่ดูก่อนนานจริงด้วยนี่เห็นไหมของคุณพาเพลินเองเลยเห็นไหมคะนี่ แกะออกจากซองมาเมื่อกี้นี้นะคะแล้วนี่นั่งรอถ่ายรูปเลยอะทำไมฉลาดอะโอ้โห นั่งรอถ่ายรูปเลยเหรอเดี๋ยวให้รางวัลก่อนรางวัลค่ารับของตัวเองอะเขาไม่ได้มาบ้านเราพาเพลิน น่ะลวนละลวนละ ไปนั่งรอก่อนถ่ายรูปตรงไหนเมื่อกี้เนี้ย
ไปถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนเร็ว
ไม่แล้วสนใจรถปิกอัพจอดหน้าบ้านเอาไปดูเลยปะมาหาใคร เขาไม่ได้มาหาเรา เอาอะไรเอาชามเอาชาม เอาชามไปรับเอา เห็นไหมบอกแล้วว่าเขาไม่ได้มาหา <laughs> ผ่านเขาไม่ได้มาหาเรา เปิดน้ำมันไหม เชื่อแม่มั่งเวลาแม่พูดยังไม่เชื่อยังไม่เชื่อ โอ้โหเอาไปนั่งตรงไหนนั่งคอยก่อน นั่งคอยถ่ายรูปก่อนไม่ละไม่ละ
ถ่ายรูปก่อน โอ้โห
เก่งมากเดี๋ยวค่อยถ่ายอันนี้นะชุดที่ส่งมาเมื่อกี้นี้เห็นไหม โอ้โหคุณหนูสุดๆคุณหนูจะฆ่าแต่ชาม คุณหนูพาเพลิน คุณหนูมองแต่ชามผลไม้อ่ะ เดี๋ยวแม่จัดทรงหน่อย เดี๋ยวคุณหนูอ่ะต้องแต่งตัวสวยแล้วคุณหนูก็ขึ้นบ้านนอนเหมือนเดิมนะดูดิลินห้อยแล้วค่ะตอนนี้10 โมงเช้า หมาไม่ไหวแล้วอ่ะ ไหนหมุนดูหน่อยดิ <laughs> ปลาลูกสวยไหม ลูกสวยมาก คุณหนูลิ้นห้อยคุณหนูอยากได้อะไรคะ คุณหนูอยากได้อะไรอยู่ไหนอะ อ่ะงั้นคุณหนูสวัสดีแม่ก่อน สวัสดีสวยๆเย้อีกทีหนึ่งสวัสดีสวยๆเย้ คุณหนูติดโบ เห็นไหม ไฮโซโบใหญ่ โอเครอตรงนี้ วันนี้คุณหนูได้ สาลี่ เดี๋ยวเอานะเดี๋ยวขอหมุนหน่อยนะเชิดไว้นะ เชิดไว้นะเชิดไว้เชิดไว้เชิดไว้นะโอ้ย โอ้ยอ่ะ โอเคโอ้ย ตายละ สวบกระเด็นกระดอนขอโทษอ่ะนั่งลงอีกทีนึงนั่งลงอ่ะขอไฮไฟหน่อย เย่อีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึงเย่เก่งเก่งเก่งเดี๋ยวแม่พาขึ้นห้องแอร์ละร้อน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 ใช่ป่ะ ขึ้นป่ะคะ โอ้ยอ่ะบอกป้าขึ้นบ้านแล้วป่ะขึ้นบ้านขึ้นทางไหนคะ ตอแหล หอมซ้ายหอมขวาด้วย อ่ะไปโอเคขึ้นบ้านกันไป ไปไม่มีอะไรหนูไม่ได้ถืออะไรลงมาเมื่อเช้าหนูถือถุงยาให้แม่ไง ไป ไปไม่มีอะไรให้หนูถือ ปาม้วนเสื้อให้เขาหน่อย เสื้อแดง เออไม่งั้นเขาก็ไม่ขึ้นอีก เดี๋ยวให้ปาม้วนก่อนลูกให้ปาม้วนก่อน อ่ะไป ปาขึ้นบ้าน ไป อ้าวยังไงอีก อ่ะไป ไปขึ้นบ้านเร็ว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  ไม่ต้องให้เขาส่งแล้วมาแน่ ไม่ จะรักอะไรกันนักหนา ฮะ ป้ารักไม่รู้เวลา หยุดอีกงั้นแม่ไปละ ไม่สนละ ไม่ต้องให้แม่เล่นแผนไปละไม่สนละ เออเว้ยเฮ้ย อ้าวเชิญ ไปเลย คุณหนูก็แต่งตัวสวยถ่ายรูปให้แม่ข้างล่างเสร็จแล้วก็ขึ้นบ้านมานอนห้องแล้วนะคะเพราะว่าอากาศร้อนเห็นไหมสวยครบจบ แล้วก็นอนค่ะ <laughs> ไหนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนเก่งมากอันนี้แม่พูดผิดสวัสดีค่ะแบบนี้สวัสดีค่ะ high five high five แบบนี้ high five แบบนี้สวัสดีค่ะน่ารักน่ารักอะค่ะน่ารัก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 อะสองมือสองมือสองขาน่ารักน่ารักได้ไหมคะเอาน่ารักน่ารัก น่ารักแล้วเหรอแบบเนี้ยอ่ะสองมือสองมือ <laughs> จริงเหรอน่ารักแล้วเหรอขออีกสองมือดิสองขาสองขาสองขา <laughs> นี่แล้วหน้ามันจะทิ่ม เดี๋ยวแม่ให้เดี๋ยวแม่ให้ของโปรดมาใหม่แล้วก็จะชอบมากเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้ ขอแบบน่ารักน่ารัก เอออีกทีนึงน่ารักน่ารักต้องสองขาเออน่ารักมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆใจร่มๆเนี่ยมันอยากเหลือเกินอันเนี้ยใจเย็นๆเนี่ย เออใจร่มๆหน่อยเดี๋ยวแม่มองไม่เห็นเออนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ค่ะเก่งค่ะสวยค่ะ สวยค่ะสวย โอ้ยสวยมากสวยที่สุดในซอยเลยเพราะในซอยมีหมาตัวเมียตัวเดียวโอเค โอเค ไปอ่ะโอเค อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ขนมก็ให้ชิ้นใหญ่ไม่พอใจอะไรแปรงฟันไหม แปรงไหมฟันอะ แปรงเปล่า แปรงฟันไหม ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะทำไมหนูเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดหนูตกที่นอนแล้วพี่เขาจะขำกิ้งเลยนะ เออ หนูร่วงลงไปนะทีเนี้ยเขาจะหัวเราะกันทั้งเพจเลยนะ อ่ะอยากชักชักไปอยากชักชักไป ทำไมเนี่ยมันเป็นอะไรนักหนามันเป็นอะไรนักหนา ไม่หยุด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 ชัก ฮะให้ก็ให้แล้ว ให้ก็ให้แล้วมันจะเป็นอะไรนักหนาเป็นอะไรนักหนา เดี๋ยวจับขูดฟันเลย หืม หืม นอนได้แล้ว โอเค อย่านอนเรียบร้อยเรียบร้อยเป็นเด็กผู้หญิงเห็นไหนสิแบบนี้เห็นไหมน่ารักนอนเรียบร้อยเนี่ยเด็กผู้หญิงเขาต้องเรียบร้อยปะคะ นี่แก่นซ่าเหลือเกิน ฮะ นอนนิ่งๆ คุณหนูก็เปลี่ยนชุดนอนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวได้เวลาถึงจะลงไปกินข้าวนะคะให้สงบนะนอนสงบสงบแบบนิ่งๆแบบนี้ไปนะ <laughs> ไม่ต้องป่วนอะไรรู้ป่ะคุณหนูรู้ไหมคะเดี๋ยวได้เวลาจะเรียกลงไปกินข้าวนะคะเข้าใจไหมคะคุณหนูพาเพลิน ดู <laughs> หน้าดิ ดูหน้าคุณหนู ดึบมันลื่นมันลื่นมันลื่นแปลตุ๊กตาเลยไม่ดึบไม่ดึบ พื้นมันลื่นอ่ะเอาตัวใหญ่เลยเหรอ เดินถือไหวเหรอ เนี่ยมันก็เกะกะเห็นไหม รอด้วยรอด้วย เอาไปเลย ไปเลย รอเหรออ่ะรอนะอ่ะเนี่ยเห็นไหมทำอะไรสวนทางหมดเลย ไป ป้า ป้าอยู่ไหม อ้าวไปแล้วนะ ฮะเอาชามไปเลยเอาชามไปเอาชามไป เอาชามไปเลยเอาชามไปทางนู้น ค่อยๆโอ๊ยติดปลั๊กเดี๋ยวแป๊บนึงลูกไม่รอกันเลย อ่ะ สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ ดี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 